เปิดคลื่นพลังดึงดูดเงินและโอกาสดีๆจากทุกทิศทาง เงินทองหลั่งไหลมาหาฉันทุกวันจากหลายช่องทาง ฉันเปิดรับโอกาสการเงินที่ดีกว่าที่ฉันเคยจินตนาการ ความมั่งคั่งมาถึงฉันในเวลาที่สมบูรณ์แบบเสมอ ฉันดึงดูดลูกค้าและพันธมิตรที่เต็มใจและมีคุณภาพ รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกเดือน ฉันพบเจอโอกาสใหม่ๆที่สอดคล้องกับความฝันของฉันเสมอ ทุกการตัดสินใจของฉันนำไปสู่ความมั่งคั่งที่มากขึ้น ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโอกาสทองและข้อเสนอที่คุ้มค่า เงินเข้ามาหาฉันจากช่องทางที่คาดไม่ถึง ฉันได้รับข้อเสนอและโปรเจกต์ที่มีมูลค่าสูงอย่างต่อเนื่อง จักรวาลกำลังจัดเตรียมสิ่งที่ดียิ่งกว่าที่ฉันขอไว้ ฉันดึงดูดความสัมพันธ์ทางธุรกิจที่ช่วยให้เติบโตแบบก้าวกระโดด ฉันเปิดใจรับรายได้แบบไม่จำกัดจากหลายแหล่ง ทุกโอกาสที่มาถึงฉันสร้างคุณค่าทั้งกับตัวฉันและผู้อื่น เงินที่ฉันใช้จ่ายกลับมาหาฉันทวีคูณเสมอ ฉันรู้สึกตื่นเต้นและพร้อมรับโอกาสใหม่ๆเสมอ ฉันมีความชัดเจนในสิ่งที่ต้องการและมันกำลังมาหาฉัน ฉันเป็นแรงดึงดูดที่ทรงพลังต่อผู้คนและทรัพยากรที่ใช่ ทุกวันฉันได้รับข่าวดีเรื่องการเงินและโอกาสที่ดี ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งและโอกาสระดับสูงสุด ฉันขอบคุณสำหรับเงินและโอกาสทั้งหมดที่ฉันมีและกำลังมา ฉันใช้พลังงานของฉันสร้างชีวิตที่มั่งคั่งและเต็มไปด้วยโอกาสไม่สิ้นสุด เงินทองหลั่งไหลมาหาฉันทุกวันจากหลายช่องทาง ฉันเปิดรับโอกาสการเงินที่ดีกว่าที่ฉันเคยจินตนาการ ความมั่งคั่งมาถึงฉันในเวลาที่สมบูรณ์แบบเสมอ ฉันดึงดูดลูกค้าและพันธมิตรที่เต็มใจและมีคุณภาพ รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกเดือน ฉันพบเจอโอกาสใหม่ๆที่สอดคล้องกับความฝันของฉันเสมอ ทุกการตัดสินใจของฉันนำไปสู่ความมั่งคั่งที่มากขึ้น ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโอกาสทองและข้อเสนอที่คุ้มค่า เงินเข้ามาหาฉันจากช่องทางที่คาดไม่ถึง ฉันได้รับข้อเสนอและโปรเจกต์ที่มีมูลค่าสูงอย่างต่อเนื่อง จักรวาลกำลังจัดเตรียมสิ่งที่ดียิ่งกว่าที่ฉันขอไว้ ฉันดึงดูดความสัมพันธ์ทางธุรกิจที่ช่วยให้เติบโตแบบก้าวกระโดด ฉันเปิดใจรับรายได้แบบไม่จำกัดจากหลายแหล่ง ทุกโอกาสที่มาถึงฉันสร้างคุณค่าทั้งกับตัวฉันและผู้อื่น เงินที่ฉันใช้จ่ายกลับมาหาฉันทวีคูณเสมอ ฉันรู้สึกตื่นเต้นและพร้อมรับโอกาสใหม่ๆเสมอ ฉันมีความชัดเจนในสิ่งที่ต้องการและมันกำลังมาหาฉัน ฉันเป็นแรงดึงดูดที่ทรงพลังต่อผู้คนและทรัพยากรที่ใช่ ทุกวันฉันได้รับข่าวดีเรื่องการเงินและโอกาสที่ดี ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งและโอกาสระดับสูงสุด ฉันขอบคุณสำหรับเงินและโอกาสทั้งหมดที่ฉันมีและกำลังมา ฉันใช้พลังงานของฉันสร้างชีวิตที่มั่งคั่งและเต็มไปด้วยโอกาสไม่สิ้นสุด เงินทองหลั่งไหลมาหาฉันทุกวันจากหลายช่องทาง ฉันเปิดรับโอกาสการเงินที่ดีกว่าที่ฉันเคยจินตนาการ ความมั่งคั่งมาถึงฉันในเวลาที่สมบูรณ์แบบเสมอ ฉันดึงดูดลูกค้าและพันธมิตรที่เต็มใจและมีคุณภาพ รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกเดือน ฉันพบเจอโอกาสใหม่ๆที่สอดคล้องกับความฝันของฉันเสมอ ทุกการตัดสินใจของฉันนำไปสู่ความมั่งคั่งที่มากขึ้น ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโอกาสทองและข้อเสนอที่คุ้มค่า เงินเข้ามาหาฉันจากช่องทางที่คาดไม่ถึง ฉันได้รับข้อเสนอและโปรเจกต์ที่มีมูลค่าสูงอย่างต่อเนื่อง จักรวาลกำลังจัดเตรียมสิ่งที่ดียิ่งกว่าที่ฉันขอไว้ ฉันดึงดูดความสัมพันธ์ทางธุรกิจที่ช่วยให้เติบโตแบบก้าวกระโดด ฉันเปิดใจรับรายได้แบบไม่จำกัดจากหลายแหล่ง ทุกโอกาสที่มาถึงฉันสร้างคุณค่าทั้งกับตัวฉันและผู้อื่น เงินที่ฉันใช้จ่ายกลับมาหาฉันทวีคูณเสมอ ฉันรู้สึกตื่นเต้นและพร้อมรับโอกาสใหม่ๆเสมอ ฉันมีความชัดเจนในสิ่งที่ต้องการและมันกำลังมาหาฉัน ฉันเป็นแรงดึงดูดที่ทรงพลังต่อผู้คนและทรัพยากรที่ใช่ ทุกวันฉันได้รับข่าวดีเรื่องการเงินและโอกาสที่ดี ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งและโอกาสระดับสูงสุด ฉันขอบคุณสำหรับเงินและโอกาสทั้งหมดที่ฉันมีและกำลังมา ฉันใช้พลังงานของฉันสร้างชีวิตที่มั่งคั่งและเต็มไปด้วยโอกาสไม่สิ้นสุด เงินทองหลั่งไหลมาหาฉันทุกวันจากหลายช่องทาง ฉันเปิดรับโอกาสการเงินที่ดีกว่าที่ฉันเคยจินตนาการ ความมั่งคั่งมาถึงฉันในเวลาที่สมบูรณ์แบบเสมอ ฉันดึงดูดลูกค้าและพันธมิตรที่เต็มใจและมีคุณภาพ รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกเดือน ฉันพบเจอโอกาสใหม่ๆที่สอดคล้องกับความฝันของฉันเสมอ ทุกการตัดสินใจของฉันนำไปสู่ความมั่งคั่งที่มากขึ้น ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโอกาสทองและข้อเสนอที่คุ้มค่า เงินเข้ามาหาฉันจากช่องทางที่คาดไม่ถึง ฉันได้รับข้อเสนอและโปรเจกต์ที่มีมูลค่าสูงอย่างต่อเนื่อง จักรวาลกำลังจัดเตรียมสิ่งที่ดียิ่งกว่าที่ฉันขอไว้ ฉันดึงดูดความสัมพันธ์ทางธุรกิจที่ช่วยให้เติบโตแบบก้าวกระโดด ฉันเปิดใจรับรายได้แบบไม่จำกัดจากหลายแหล่ง ทุกโอกาสที่มาถึงฉันสร้างคุณค่าทั้งกับตัวฉันและผู้อื่น เงินที่ฉันใช้จ่ายกลับมาหาฉันทวีคูณเสมอ ฉันรู้สึกตื่นเต้นและพร้อมรับโอกาสใหม่ๆเสมอ ฉันมีความชัดเจนในสิ่งที่ต้องการและมันกำลังมาหาฉัน ฉันเป็นแรงดึงดูดที่ทรงพลังต่อผู้คนและทรัพยากรที่ใช่ ทุกวันฉันได้รับข่าวดีเรื่องการเงินและโอกาสที่ดี ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งและโอกาสระดับสูงสุด ฉันขอบคุณสำหรับเงินและโอกาสทั้งหมดที่ฉันมีและกำลังมา ฉันใช้พลังงานของฉันสร้างชีวิตที่มั่งคั่งและเต็มไปด้วยโอกาสไม่สิ้นสุด เงินทองหลั่งไหลมาหาฉันทุกวันจากหลายช่องทาง ฉันเปิดรับโอกาสการเงินที่ดีกว่าที่ฉันเคยจินตนาการ ความมั่งคั่งมาถึงฉันในเวลาที่สมบูรณ์แบบเสมอ ฉันดึงดูดลูกค้าและพันธมิตรที่เต็มใจและมีคุณภาพ รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกเดือน ฉันพบเจอโอกาสใหม่ๆที่สอดคล้องกับความฝันของฉันเสมอ ทุกการตัดสินใจของฉันนำไปสู่ความมั่งคั่งที่มากขึ้น ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโอกาสทองและข้อเสนอที่คุ้มค่า เงินเข้ามาหาฉันจากช่องทางที่คาดไม่ถึง ฉันได้รับข้อเสนอและโปรเจกต์ที่มีมูลค่าสูงอย่างต่อเนื่อง จักรวาลกำลังจัดเตรียมสิ่งที่ดียิ่งกว่าที่ฉันขอไว้ ฉันดึงดูดความสัมพันธ์ทางธุรกิจที่ช่วยให้เติบโตแบบก้าวกระโดด ฉันเปิดใจรับรายได้แบบไม่จำกัดจากหลายแหล่ง ทุกโอกาสที่มาถึงฉันสร้างคุณค่าทั้งกับตัวฉันและผู้อื่น เงินที่ฉันใช้จ่ายกลับมาหาฉันทวีคูณเสมอ ฉันรู้สึกตื่นเต้นและพร้อมรับโอกาสใหม่ๆเสมอ ฉันมีความชัดเจนในสิ่งที่ต้องการและมันกำลังมาหาฉัน ฉันเป็นแรงดึงดูดที่ทรงพลังต่อผู้คนและทรัพยากรที่ใช่ ทุกวันฉันได้รับข่าวดีเรื่องการเงินและโอกาสที่ดี ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งและโอกาสระดับสูงสุด ฉันขอบคุณสำหรับเงินและโอกาสทั้งหมดที่ฉันมีและกำลังมา ฉันใช้พลังงานของฉันสร้างชีวิตที่มั่งคั่งและเต็มไปด้วยโอกาสไม่สิ้นสุด เงินทองหลั่งไหลมาหาฉันทุกวันจากหลายช่องทาง ฉันเปิดรับโอกาสการเงินที่ดีกว่าที่ฉันเคยจินตนาการ ความมั่งคั่งมาถึงฉันในเวลาที่สมบูรณ์แบบเสมอ ฉันดึงดูดลูกค้าและพันธมิตรที่เต็มใจและมีคุณภาพ รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกเดือน ฉันพบเจอโอกาสใหม่ๆที่สอดคล้องกับความฝันของฉันเสมอ ทุกการตัดสินใจของฉันนำไปสู่ความมั่งคั่งที่มากขึ้น ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโอกาสทองและข้อเสนอที่คุ้มค่า เงินเข้ามาหาฉันจากช่องทางที่คาดไม่ถึง ฉันได้รับข้อเสนอและโปรเจกต์ที่มีมูลค่าสูงอย่างต่อเนื่อง จักรวาลกำลังจัดเตรียมสิ่งที่ดียิ่งกว่าที่ฉันขอไว้ ฉันดึงดูดความสัมพันธ์ทางธุรกิจที่ช่วยให้เติบโตแบบก้าวกระโดด ฉันเปิดใจรับรายได้แบบไม่จำกัดจากหลายแหล่ง ทุกโอกาสที่มาถึงฉันสร้างคุณค่าทั้งกับตัวฉันและผู้อื่น เงินที่ฉันใช้จ่ายกลับมาหาฉันทวีคูณเสมอ ฉันรู้สึกตื่นเต้นและพร้อมรับโอกาสใหม่ๆเสมอ ฉันมีความชัดเจนในสิ่งที่ต้องการและมันกำลังมาหาฉัน ฉันเป็นแรงดึงดูดที่ทรงพลังต่อผู้คนและทรัพยากรที่ใช่ ทุกวันฉันได้รับข่าวดีเรื่องการเงินและโอกาสที่ดี ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งและโอกาสระดับสูงสุด ฉันขอบคุณสำหรับเงินและโอกาสทั้งหมดที่ฉันมีและกำลังมา ฉันใช้พลังงานของฉันสร้างชีวิตที่มั่งคั่ง และเต็มไปด้วยโอกาสไม่สิ้นสุด เงินทองหลั่งไหลมาหาฉันทุกวันจากหลายช่องทาง ฉันเปิดรับโอกาสการเงินที่ดีกว่าที่ฉันเคยจินตนาการ ความมั่งคั่งมาถึงฉันในเวลาที่สมบูรณ์แบบเสมอ ฉันดึงดูดลูกค้าและพันธมิตรที่เต็มใจและมีคุณภาพ รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกเดือน ฉันพบเจอโอกาสใหม่ๆที่สอดคล้องกับความฝันของฉันเสมอ ทุกการตัดสินใจของฉันนำไปสู่ความมั่งคั่งที่มากขึ้น ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโอกาสทองและข้อเสนอที่คุ้มค่า เงินเข้ามาหาฉันจากช่องทางที่คาดไม่ถึง ฉันได้รับข้อเสนอและโปรเจกต์ที่มีมูลค่าสูงอย่างต่อเนื่อง จักรวาลกำลังจัดเตรียมสิ่งที่ดียิ่งกว่าที่ฉันขอไว้ ฉันดึงดูดความสัมพันธ์ทางธุรกิจที่ช่วยให้เติบโตแบบก้าวกระโดด ฉันเปิดใจรับรายได้แบบไม่จำกัดจากหลายแหล่ง ทุกโอกาสที่มาถึงฉันสร้างคุณค่าทั้งกับตัวฉันและผู้อื่น เงินที่ฉันใช้จ่ายกลับมาหาฉันทวีคูณเสมอ ฉันรู้สึกตื่นเต้นและพร้อมรับโอกาสใหม่ๆเสมอ ฉันมีความชัดเจนในสิ่งที่ต้องการและมันกำลังมาหาฉัน ฉันเป็นแรงดึงดูดที่ทรงพลังต่อผู้คนและทรัพยากรที่ใช่ ทุกวันฉันได้รับข่าวดีเรื่องการเงินและโอกาสที่ดี ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งและโอกาสระดับสูงสุด ฉันขอบคุณสำหรับเงินและโอกาสทั้งหมดที่ฉันมีและกำลังมา ฉันใช้พลังงานของฉันสร้างชีวิตที่มั่งคั่ง และเต็มไปด้วยโอกาสไม่สิ้นสุด เงินทองหลั่งไหลมาหาฉันทุกวันจากหลายช่องทาง ฉันเปิดรับโอกาสการเงินที่ดีกว่าที่ฉันเคยจินตนาการ ความมั่งคั่งมาถึงฉันในเวลาที่สมบูรณ์แบบเสมอ ฉันดึงดูดลูกค้าและพันธมิตรที่เต็มใจและมีคุณภาพ รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกเดือน ฉันพบเจอโอกาสใหม่ๆที่สอดคล้องกับความฝันของฉันเสมอ ทุกการตัดสินใจของฉันนำไปสู่ความมั่งคั่งที่มากขึ้น ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโอกาสทองและข้อเสนอที่คุ้มค่า เงินเข้ามาหาฉันจากช่องทางที่คาดไม่ถึง ฉันได้รับข้อเสนอและโปรเจกต์ที่มีมูลค่าสูงอย่างต่อเนื่อง จักรวาลกำลังจัดเตรียมสิ่งที่ดียิ่งกว่าที่ฉันขอไว้ ฉันดึงดูดความสัมพันธ์ทางธุรกิจที่ช่วยให้เติบโตแบบก้าวกระโดด ฉันเปิดใจรับรายได้แบบไม่จำกัดจากหลายแหล่ง ทุกโอกาสที่มาถึงฉันสร้างคุณค่าทั้งกับตัวฉันและผู้อื่น เงินที่ฉันใช้จ่ายกลับมาหาฉันทวีคูณเสมอ ฉันรู้สึกตื่นเต้นและพร้อมรับโอกาสใหม่ๆเสมอ ฉันมีความชัดเจนในสิ่งที่ต้องการและมันกำลังมาหาฉัน ฉันเป็นแรงดึงดูดที่ทรงพลังต่อผู้คนและทรัพยากรที่ใช่ ทุกวันฉันได้รับข่าวดีเรื่องการเงินและโอกาสที่ดี ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งและโอกาสระดับสูงสุด ฉันขอบคุณสำหรับเงินและโอกาสทั้งหมดที่ฉันมีและกำลังมา ฉันใช้พลังงานของฉันสร้างชีวิตที่มั่งคั่งและเต็มไปด้วยโอกาสไม่สิ้นสุด เงินทองหลั่งไหลมาหาฉันทุกวันจากหลายช่องทาง ฉันเปิดรับโอกาสการเงินที่ดีกว่าที่ฉันเคยจินตนาการ ความมั่งคั่งมาถึงฉันในเวลาที่สมบูรณ์แบบเสมอ ฉันดึงดูดลูกค้าและพันธมิตรที่เต็มใจและมีคุณภาพ รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกเดือน ฉันพบเจอโอกาสใหม่ๆที่สอดคล้องกับความฝันของฉันเสมอ ทุกการตัดสินใจของฉันนำไปสู่ความมั่งคั่งที่มากขึ้น ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดโอกาสทองและข้อเสนอที่คุ้มค่า เงินเข้ามาหาฉันจากช่องทางที่คาดไม่ถึง ฉันได้รับข้อเสนอและโปรเจกต์ที่มีมูลค่าสูงอย่างต่อเนื่อง จักรวาลกำลังจัดเตรียมสิ่งที่ดียิ่งกว่าที่ฉันขอไว้ ฉันดึงดูดความสัมพันธ์ทางธุรกิจที่ช่วยให้เติบโตแบบก้าวกระโดด ฉันเปิดใจรับรายได้แบบไม่จำกัดจากหลายแหล่ง ทุกโอกาสที่มาถึงฉันสร้างคุณค่าทั้งกับตัวฉันและผู้อื่น เงินที่ฉันใช้จ่ายกลับมาหาฉันทวีคูณเสมอ ฉันรู้สึกตื่นเต้นและพร้อมรับโอกาสใหม่ๆเสมอ ฉันมีความชัดเจนในสิ่งที่ต้องการและมันกำลังมาหาฉัน ฉันเป็นแรงดึงดูดที่ทรงพลังต่อผู้คนและทรัพยากรที่ใช่ ทุกวันฉันได้รับข่าวดีเรื่องการเงินและโอกาสที่ดี ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งและโอกาสระดับสูงสุด ฉันขอบคุณสำหรับเงินและโอกาสทั้งหมดที่ฉันมีและกำลังมา ฉันใช้พลังงานของฉันสร้างชีวิตที่มั่งคั่งและเต็มไปด้วยโอกาสไม่สิ้นสุด